โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับผมในเกม League of defenders นะครับซึ่งผมจะออกมารีวิวนะครับ ก็เป็นเกมที่ออกมาปี 2016 นี้นะครับออกมาตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งจะมารีวิวนะครับเพราะว่าไม่มีเวลา เพราะว่าติดกีฬาสีนะครับผมวันจันทร์นี้พรุ่งนี้ก็แข่งกับ ฟ้า vs สีแดงนะครับผมอยู่สีฟ้าถ้าว่างก็จะอัดคลิปมาให้นะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอัปเดตเซิร์ฟล่าสุดก็คือเซิร์ฟจูโนะนะครับผมก็คือ200กว่า MB นะครับหรือเมกะไบต์นั่นเอง โอเคสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มันๆแล้วก็ภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกมกันเลยครับ ก่อนเริ่มเล่นนะครับใครที่เล่นใหม่ๆมันจะให้เลือก3สายนะครับผมก็คือสาย นักรบสายแม่มดแล้วก็สายมือปืนนะครับผมเลือกสายมือปืนเพราะว่า ผมขี้เกียจเข้าไปบวกใกล้ๆนะครับผมก็เลยเลือกสายนี้โอเค นะครับผมได้เล่นมาเลเวล21แล้วนะครับผมมันมีโหมดหลายเกมมากหลายอย่างมากเกมนี้ มันจะจัดลำดับเกรดของเราตั้งแต่เกรด C ถึงเกรด S บวกนะครับผมแล้วก็มีอาวุธมีไอเทมเยอะแยะนะครับ ส่วน กิจกรรมก็มีนะครับมันจะให้เราเข้ามารับของกิจกรรม แล้วก็เกมนี้นี่หาตังค์ง่ายมากนะครับผมแป๊บเดียวรับแป๊บเดียวรับสนุกสะดวกสบายมากผมมีตั้ง2ล้านนะครับ โอเคมารับโล่กันเลย นี่ครับ มีกิจกรรมที่ผมเล่นได้กี่วันมันก็จะให้เรารับเท่านั้นแหละครับ นี่ครับ โอเค อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะผมปรับไอแอปอัดผมมัน ช่างมันเถอะครับ ดูแหลกๆก็ได้อยู่หรอกมั้ง <laughs> นี่ครับ ถ้าเราเก็บไอเทมได้หรือรอมันครบ5นาทีมันจะให้หีบนาคกับหีบทองนะครับหีบทองนี่จะ1น่าจะเป็น1ชั่วโมงมั้งครับอันนี้จะเป็น4นาทีหรือ5นาทีแล้วก็สามารถเปิดแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม โอเคเราก็ กดไปนะครับส่วน จะเล่นกับเพื่อนๆยังไงก็นะครับมีลีกมีกิลนะครับผม อันนี้ก็สังคมสามารถเพื่อนเราจะแอดมาได้นะครับแล้วก็ มอบอะไรสักอย่างนี่แหละครับ รับ โอเค แล้วก็สามารถหาชื่อเพื่อนที่เราเล่นเกมนี้ได้นะครับนี่ครับ quest ของเรา โอเคกดไปแบบนี้เราก็จะได้รับ เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ part นี้ก็รีวิวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม โอเครับไป สัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนี่ก็มีหลายตัวมาก สัตว์เลี้ยงผมก็เล่นมาถึงเลเวล21แล้วค่า craft ก็ 6,000 กว่า โอเคเป็นเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ เกมนี้ ฟืบฟ้าบ สุขสันต์7วันนี่ครับ ผมชอบอันนี้มาก เพราะว่ามีแต่ของเจ๋งๆ นี่ครับ วันที่6แล้ว ผมได้200เพชร โอเค อีเมลมีคนส่งเพชรมาให้อีกแล้วครับผม ปึ๊บปั๊บ แล้วก็รับไป รับไป รับไป อะไรวะเนี่ย ผู้พิทักษ์ อ๋อ กิวของผมครับ โอเค เขาบอกให้ผม ทุ่มเทต่อกิว อะไรสักอย่างนะครับ โอ้ย ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดกันเร็วๆนะครับผม ก็สนุกนะครับ เป็นเกมที่แปลกใหม่เลยทีเดียวนะครับ มันจะมีห้องให้เราเล่นครับ ก็คือเนี่ยครับ ออกศึกเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ ออกศึก อีกเลเวลหนึ่งผมก็จะเปิด ขี่สัตว์ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะขี่นะครับ ขี่แบบมังกรตัวเนี้ย เนี่ย ผมก็จะสามารถขี่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราเลเวลเยอะมันจะเปิดโหมดให้เราเล่นนะครับ มีหลายโหมดมากนะครับ ตั้งแต่โหมดด่านโกลานประลอง ดำรงชีพ ชิงสมบัติถ้ำเหมือง ศึกกลุ่มอัศวิน ฝึกทาส แดนลึกลับ ด่านทีม ศึกค่ายอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าเลเวลเราไปถึงนะครับ ตอนนี้ผมก็มาศึกกลุ่มอัศวินนะครับ ผมเลือกสายนี้นะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จู่ๆมันก็อยากเลือก ถ้าใครอยากเป็นศัตรูกับผมก็เลือกสายอื่นได้เลยนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวก็อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะจบแล้ว ถ้ามีเกมใหม่เข้ามา โปเกมอนกง โปเกมอนโกอีกนะครับผม เก็บตังค์ได้ง่ายมาก 200,000 นะ โอ้โห ตังค์เป็น3ล้านละ โอเคนะครับผม ก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นในโหมดต่างๆ ก็แอดชื่อผมมานะครับ นี่ครับ ชื่อผม ภายใต้แสงไบรท์นะครับ คลิปหน้าครับเจอกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการรีวิวนี้ ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ ก็มารีวิวกันนิดหน่อยนะครับ ไปละ ซ้อมกีฬาสีแป๊บไปตามหาโปเกมอนโกลเดอร์